ใช่
ด้านหลังดันตูดกันใหญ่เลย
เออคือคึกขึ้นมาแบบ
เกิดขึ้นขึ้นมาโอ้โหสุดยอด
เออ ต่อมหมวกไตทำงานกันหนักอะดรีนาลีนกระฉูด
ต่อมหมวกไตทะลุอะดรีนาลีนพลั่งพลูกระฉูด
กระฉูด
ไอ้โตโยต้าอัลติสสีขาวนั่นผู้หญิงขับนะครับที่ขับร้อยห้าร้อยหก
เออเห็นเห็นละเห็นละ
ดันตูดผมอยู่ตอนแรก
เห็นละ โคตรห้าวเลย
ให้แกมีมารยาทนะคนมาจี้ได้แกหลบ
ไม่บ้า
ใช่ครับ
เทพสโลกบาทเฮ็ดงูอุกอ่างอีกแล้วนี่ บกปสต่อเนี่ย เอาขับทัวร์กันอีกไปดิโอ้ยกระตุ้นอะดรีนาลีนอีกแล้ว
<laughs> โอ้ยบีเอ็มเครียด โอ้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 
โอ้ เอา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 
ดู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 
เอ
เฮ้
้
ย
ย โอ้ยหวานลีอะแบบเออมันอะไรวะเนี่ยแบบ
หายง่วงเลยหายง่วงเลย
เนี่ยเอาฐานรถไถมันไว้ดันข้างหน้าครับ
เออแบบ คันไม้คันมือไอ้พวกรถญี่ปุ่นก็ดันกูนั่นไงว่าละ ไอ้นี่ก็ไม่หลีก
นี่แล้วมันก็ดูปาดเดี๋ยวมันปาดแบบเอาเรื่องเลยนะ
เอ้ย เออใช่
ใช่ครับ
แบบไม่หลบเหรอเงี้ยเนี่ย
แบบช้าแช่ขวาน่ะ
อ่า
คือปาดเหมือนเขารู้ระยะรถเขามากเลยแบบจับวางได้จริงๆเออ
จับชวบจับชวบเลย ไอ้รถตู้เมื่อกี้ก็น่าด้าน
ช่วงล่างจับชวบจับชวบจริงๆแบบสุดยอดจริงอ่ะ
เออ เอาละเอาละเอาละเอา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 เอ้ย
คันนี้คงไม่กล้าไปฟุดฟัดฟุดฟัดนะ
เออ มืดกันผิดคันตบล่วง เอ้ย
เอ้ยเจอแบบมันมันไอ้นี่หน่อยกำลัง
แกง่วง
เอ่อกำลังแก้ง่วงหรือกำลังมีมาริโฮน่าหน่อยนะเดี๋ยว
ไอ้เมื่อกี้โคตรหาเลยแบบเอ้ย อารมณ์มันคงจะแบบขวางหูขวางตาจริงๆแบบ
ทีนี้
ช่องมันไม่ได้นะนะ โอ้โห
ไป
กลับไม่ถึงกันเลย
มันเอาจนได้จริงๆแบบ
ผมอยู่ไม่ได้อยู่
อืม
นครสวรรค์เลย
นี่ต้องเป็นอะไรครับต่อดู
นะนะ น้าอยู่ตอนไหน
เลยเนี่ยมันของขึ้น
มันต้องโชยโชยครับไม่โชยไม่ดำไม่สมกับสิ่งควันดำ
มันต้องมีบ้าง
ไม่ไม่เรารักโลก สุดยอดไหมล่ะมันจับวางช่องนี้เดียวก็ได้อ่ะคิดดูแล้วการดูไหล
โอ้ ย โอ้เสียวแทนเลย
มัน
สุดยอดจริง
ช่วงล่างมันสั่งได้กว่า
ครับ
ๆเออช่วงล่างสั่งได้นี่ไม่ต้องกลัวอะไรในโลกเลยเนี่ย
นี่ นี่ว่ารถมึงก็สั่งได้นะเนี่ย
บอ
สั่งนางไปเรื่อยแล้วเนี่ยฮะ
สุดน่ะอันนี้สลัด สลัดไอ้ไททันกับวีคอร์สไม่ออกนี่เครียดแล้วจะไปขาย
ไอ้เสน่ห์มันมาเล่าให้ฟังว่ามันบอกว่าแต่ละโค้งที่มันขับตามมาเข้าไปได้ยังไงเบรกก็ไม่เบรกมันมาแต่สารภาพให้ฟังว่า
เออเออเออ
มันรถมึงก็สั่งได้เหมือนกันนี่
จี้เขาจี้เขาให้เขาหลบเขาไม่หลบเขากดหนีผมเลยดันต่อ
เออ
ไม่หมอไม่ไปไหนหรอกตราบใดที่ บี เอ็ม ห้าสองห้า ดียังอยู่
เออเออ ซ้ายเลยซ้ายเลย
แซงขวาด้วยนะ อันนี้เจ้าพญาหรือปิงเนี่ย
อันนี้
ปิง
ไม่รู้แฮะขายคักๆงานเด็ด
ทันไม่ทันเดี๋ยวเสียงตายก่อน
<laughs> เสียงตายก่อน
ขายขายบันนี้ขาย
ขายขายขายแท้
เออ
กลัวไม่ทันพี่หมออ่ะเดี๋ยวอายเขา
เออ ขายคักๆไปเลย ว้ายมันมาชี้ตูดหนูแล
ๆแยกห้น้าปะ
ว
ไม่ใช่เนาะ ตาเล็กออกอันไหนออกอันนู้นข้างหน้านู้นอีกทีอีกซ้ายทีนึงใช่ไหม
เออ
โอ้โหชัยนาทนู่นไปไกล
ยางยางไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีกเลยพายุหาไปมีวัตถุอะไรอยู่ข้างหลังยังไงยังไง
รู้วิ่งมานี่เหมือนมีวัตถุอะไรที่แบบรุนแรงอยู่ข้างหลัง
บรรยา บรรยากาศบรรบรรยากาศมันมาคุมาคุยังไงไม่รู้แบบ
<laughs> บรรยากาศมาคุมาก
มันแบบว่าเอ้ยมึงแซงกูได้ไง
หน้าโดนทั้งไททันทั้งวีคอร์ประกบหน้าหลัง
โอ
เอ
แล้ว
้
้ย
ย
เฮ้ยเอาละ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 
ไอ้กระบะยุคนี้ไม่รู้จักเจียมตัว
ใจใจใจมันก็คิดอยู่ในใจแหละว่ากระบะมันวิ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ กระบะไม่รู้จักเจียมตัวซะแล้ว
เออมึงช่างกล้าอะไรอย่างเงี้ยแบบ เออ
มันต้องออกได้เลยเพราะรถเขาคือตามเท้าเลย
ใช่ แต่เมื่อกี้มันออกไม่ได้เพราะมัวขยิกขยักติดไอ้คันนี้ไงแล้วไอ้นั่นก็รถมาพอดีแบบ
อ่า
อย่างที่บอกนะถ้าไม่มีทางให้มันซัดได้ถึงสองร้อยมันก็ไม่ได้ฉีกง่ายๆเออ
ใช่หนีไม่ได้ใช่
เราได้รู้ฤทธิ์กันละ
ถ้าไม่มีถนนแน่กัดกดถึงสองร้อยนะหนีไม่รอดหรอก
เออเออ ยังไงมันก็ติดคันหน้าอยู่ดีแบบ คันขับไปตกหลุมหวยแท้
แล้วก็ไปจีจอไฟฟ้านะ
เออ โอ้
โอ้
ย
ยโอ้
ด้วยความด้วยความเครียดระดับสามดาว
ย The Fast
เว้ย เอาสิ กดดันกูดีนัก
โชว์เลยโชว์เลย
เออ ยังไงล่ะ
ไฟแดงครับ สายหมอ
เมื่อกี้เมื่อกี้แม่งยังฮาเลยว่ะ ติดติดไปไม่ได้ อืม กลัวใจมันจริงๆไปเถอะ โอ้ ยอม
ใจใจมันได้ใจมันได้รถมันได้อีกต่างหาก
เออปล่อยมันเถอะจากจากเห็นมุมเมื่อกี้แล้วบอกตรงๆมึงไปเถอะโอ้ยมันเมื่อกี้แบบ
โอ้โห
มันไม่มีช่องเลยมันเอาแบบ
ได้หมดได้หมดรถเขานี่มัน
โอ้
มันตบสามเลนไม่ออกอาการสักแอะเลยอ่ะ
เออแล้วมันตบแบบเฉียดระดับไม้บรรทัดอ่ะคือแบบว่าโอ้ยไม่หลบใช่ไหม
สุดยอด
โอ้ยยอม